ขอโอกาสกราบนมัสการปู่เจ้าค่ะ
เจริญพร
ขอโอกาสเจ้าค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 4 มกราคม 2564 เจ้าค่ะ มะลิก็ได้มากราบปู่เวลานี้ ก็ด้วยภาระหน้าที่หลาย ๆ อย่างเจ้าค่ะ ถ้าตอนเช้าก็จะเป็นวันเสาร์อาทิตย์เจ้าค่ะ วันนี้กราบขอความเมตตาจากปู่เจ้าค่ะ ตามที่ดูในคอมเมนต์ได้มีญาติธรรมท่านผู้ชมฝากถามเข้ามา เพื่อให้ปู่ได้เมตตาด้วยเจ้าค่ะ
มาจังได
ขอให้ปู่ได้ชี้แจงเกี่ยวกับวันเวลาที่ปู่จะงดทำพิธีเจ้าค่ะ
ก็ต้องขออนุญาตญาติโยม ที่ได้ยินได้ฟังทุกท่านทุกคน อาตมาก็ขออนุญาต งดรับแขก งดทำพิธีต่างๆ เริ่มจากวันที่ 5 มกราคม 2564 ไปจนถึงวันที่ 31 มกราคม 2564 วันที่ 5 มกราถึงวันที่ 31 มกราคม ขออนุญาตญาติโยมทุกท่านทุกคน งดรับแขก งดทำพิธีต่างๆ จึงขอแจ้งให้รับรู้รับทราบโดยทั่วถึงกัน เพราะตอนนี้วัดวาอารามของเราอยู่ในการพัฒนา ช่างกำลังทาสีพระ พ่นสีพระ กลิ่นสีแรงมากเลยตอนเช้า ทำพิธีไม่ได้ แล้วก็ช่างกำลังจะขึ้นโครงศาลา โครงหลังคาศาลาปู่ย่าท่าเสด็จนาคราช การตัดเหล็กตัดอะไรก็จะเสียงดังมากเลย แล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงวิกฤต แบบนี้การไปมาก็เป็นเรื่องยาก อาตมาจึงขออนุญาตท่านทั้งหลาย งดรับแขกงดทำพิธี เพราะว่าก็มีญาติมีโยมมาทำพิธีทุกวันไม่เคยขาดสาย ทุกวันไม่เคยขาด มากบ้างน้อยบ้างก็ไม่เคยขาด จึงขอแจ้งให้รับทราบ มีอะไรถามอีก
ขอโอกาสปู่เจ้าค่ะ ท่านผู้ชมอยากได้ความฝันปู่เจ้าค่ะ
สำหรับความฝัน นอนหลายกับฝันหลาย นอนมากฝันมากจิตปรุงแต่งมาก ฝันก็ฝันเนาะธรรมชาติธรรมดาปุถุชนคนธรรมดาก็ฝันแหละ อาตมาก็ยังเป็นปุถุชนคนธรรมดาญาติโยมก็เหมือนกัน ก็ฝันได้ แต่ว่าจะฝันแม่นไม่แม่น นี่ก็ไม่รู้แต่ว่าความฝันของอาตมา ใกล้ๆถึงวันค่อยเอาอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าวันนี้เอาพอเป็นยาหยอดตาก่อนเนอะ อาตมาก็ฝันว่า ไป เอาไม้ซาว ไปต่อย เอาไม้ซาวไปต่อยเอากล้วยสุกไหม ที่จำได้ แล้วก็มีพวกอ้อยดำพวกอะไรด้วย ความฝันนะ แต่ว่าเห็นชัดๆก็คือเห็นกล้วยที่สุกจนงอมเลย เหลือง เอาไม้ซาวไปต้อยเอากล้วยสุก ภาษากลางว่างเลยเอาไม้ซาวไปต้อยเอากล้วยสุกไหม
เอาไม้ไปสอยเอากล้วยค่ะ
กล้วยสุก นั่นแหละที่จำได้นอกจากนั้นก็จำไม่ได้ดอก เกี่ยวกับโชคลาภใกล้ๆถึงวันค่อยพิจารณา ญาติโยมทั้งหลายก็ฟังไว้ อย่าไปอะไรมากมายสิ่งเหล่านี้ไม่แน่นอนหรอก ถ้าอาตมารู้อาตมาก็รวยแล้วล่ะ ก็ถือว่านี่แหละ ตามนี้แหละเด้อ
สาธุเจ้าค่ะ ขอโอกาสเจ้าค่ะ มีบางคนสงสัยว่าพระทำวัตถุมงคลได้ไหมอะไรประมาณนี้เจ้าค่ะ
ทำวัตถุมงคลก็ทำได้จะเป็นไร ทำวัตถุมงคลเนาะคำว่ามงคล ก็คือสิ่งที่ทุกคนปรารถนาแล้วเป็นขวัญเป็นกำลังใจ อย่างเช่นวัดวาอารามก็มีการออกเหรียญ ออกวัตถุมงคล เป็นเหรียญในรูปแบบเหรียญพระพุทธบ้างหรือว่าในรูปแบบเป็นรูปเทพรูปเคารพอะไร เครื่องรางของขลัง ท่านก็ทำให้เป็นขวัญเป็นกำลังใจญาติโยมที่มาทำบุญนั่นแหละ ญาติโยมมาทำบุญแล้วก็ให้ไป เหมือนกับอาตมาทำนี่แหละ ให้ไป แจกไป เราเช่าบูชาวัตถุมงคลก็ถือว่าเราได้ร่วมสร้างบุญด้วย ทำบุญบูชาวัตถุมงคล ก็มีหลายครูบาอาจารย์ หลวงปู่พระผู้เฒ่ารุ่นเก่าๆ แต่ว่าท่านทำเพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของเรา ได้วัตถุมงคลแล้วให้เป็นผู้มีศีลนะ ได้วัตถุมงคลแล้ว ให้มีความกตัญญูกตเวทีนะ ได้วัตถุมงคลไปแล้วให้เป็น รักษากายรักษาวาจารักษาใจ ให้ทำดีนะอะไรประมาณนี้แหละ หรือว่าเป็นวัตถุมงคลที่ระลึก หมายถึงว่าเราเคยมาทำบุญอยู่ที่ วัดสว่างธรรมบันดาล แล้วก็ได้วัตถุมงคลไป แล้วก็ได้นึกถึงบุญเจ้าของ นึกถึงบุญตัวเองว่า เราได้วัตถุมงคลนี้มาจากวัดนี้เราเคยไปทำบุญนี่เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ สิ่งเหล่านี้ก็ไม่ต้องไปสงสัยหรอก บาง <coughs> คำถามเขาก็ฝากมาถามเนาะ ไม่
เจ้าค่ะ
ใช่ว่าเราอยากเป็นผู้ถาม เราก็ถาม ก็ดีแล้วล่ะ ถาม จะได้หายข้อ ข้องใจ แต่ว่าบางคนเขาถามมาเขาก็อาจจะมีอะไรสักอย่างหนึ่ง ทั้งที่รู้แบบนี้ แต่ว่าอันนี้ก็เข้าใจหรอกว่า เขาฝากมาถามเนาะ ฝากมาเราก็ต้องมาถามนั่นแหละ จะได้ หายสงสัย วัตถุมงคลนั่นแหละ ของดีอยู่ที่คน คนดีอยู่ที่ศีล เป็นผู้มีศีลน่ะ เป็นกำลังใจ อย่างเช่นท่านสร้างรุ่นนี้รุ่นนี้ รุ่นรวยอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นกำลังใจ เป็นชื่อสมมุติบัญญัติขึ้นมา รุ่นสมปรารถนา รุ่นรวยไม่เลิก รุ่นโคตรรวย รุ่นมั่งมี รุ่นมหาเศรษฐีอะไรประมาณนี้ เพราะว่าเราอยู่ในสมมุติบัญญัติ เราก็ มีกำลังใจถ้าได้ยินแล้ว แต่ว่าขึ้นอยู่ที่การกระทำของเรา อยู่ที่บุญกุศลของเรา จะรวยไม่รวยสำเร็จไม่สำเร็จนะ นั่นนะ ก็มีแค่นั้นแหละเด้อ
สาธุเจ้าค่ะ ขอโอกาสเจ้าค่ะ ช่วงวิกฤตบ้านเมืองแบบนี้ขอให้ปู่ได้เมตตาให้กำลังใจด้วยเจ้าค่ะ
ช่วงวิกฤตบ้านเมืองเป็นแบบนี้เนาะ ก็มีเกี่ยวกับ โรคภัยไข้เจ็บ โรคโควิดก็ มีมา หน้าหนาวก็สงสัยจะ ทุเลาเบาบางลงช่วง หมดหน้าหนาวนี่แหละ แต่ก่อนมีมาหน้าร้อนก็ <laughs> หมดหน้าร้อนก็หมดไป มันก็เป็นธรรมดานะ โรคภัยไข้เจ็บ แต่ว่าบางทีเราก็ลืมความตาย บางทีเราลืมความตาย พระพุทธเจ้าจึงให้เราพิจารณาความตายพระพุทธเจ้า พระองค์ให้พิจารณาความตายเราจะไม่ได้ประมาท พอได้ยินว่ามีโควิดเข้ามาก็ได้ระลึกถึงความตายแล้วว่าชีวิตของเราไม่แน่นอน วันคืนก็เคลื่อนคล้อยชีวิตของเราก็น้อยลงทุกทีทุกที ที่อาตมาพูดอยู่ตลอดเหมือนกับแสงเทียนที่อยู่กลางสายลมลมก็พัดมาตลอดไม่รู้ว่าเทียนจะดับวันไหน จึงประมาทไม่ได้ท่านทั้งหลาย ขอให้เราได้มีวิหารธรรม มีธรรมประจำจิตประจำใจมีที่อยู่ของจิตของใจมีผ้าห่มใจ มีอาหารใจ มีธรรมะหล่อเลี้ยงจิตใจของเรา มีกำลังจิตกำลังใจ ช่วงนี้ก็ให้กำลังใจกันมากๆไม่ใช่ว่าไปโกรธไปอะไรกันนะไม่ใช่ว่าเห็นแก่ตัวไม่ได้ตรงนั้น ต้องมีเมตตามากๆมีสติมากๆมีกำลังใจให้กันมากๆ นั่นแหละต้องให้เราเข้าใจตรงนี้ด้วย มันเป็นไปตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติด้วยบางทีเราก็ต้องเข้าใจ สิ่งไม่ให้อยากเกิดมันก็เกิดมันไม่เที่ยง คิดว่าไม่มีก็มีคิดว่ามีอาจจะไม่มี ก็ให้พิจารณานะ ให้เห็นอกเห็นใจกันก็อย่าไปโทษคนนั้นคนนี้ในช่วงนี้ สิ่งเหล่านี้มองไม่เห็นโรคภัยไข้เจ็บถ้ามองเห็น เป็นตนเป็นตัวเหมือนกับช้างกับเสือเดินมาแล้วก็พอจะวิ่ง พอจะหลบจะหลีกได้แต่ว่ามันมองไม่เห็นจะทำยังไง ก็ทำตามปฏิบัติตามบ้านเมืองที่ ให้ทำนั่นแหละอาหารร้อนช้อนกลางล้างมือ เวลา เข้าไปสถานที่บางสถานที่ก็ใส่แมสใส่อะไร ตามจริงมันก็เข้าตามรูทวารนะคำว่าทวารนี่ก็ตาก็เป็นทวารหูก็เป็นทวารจมูกก็เป็นทวารปากก็เป็นทวาร ถ้ามันแรงจริงๆปิดปากก็เอาไม่อยู่หรอก แต่ว่าให้เรามั่นใจในคุณศีลคุณธรรมคุณงามความดีของตนเองด้วย เพราะว่ากรรมมุนาวัตติโลโกเด้อ สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ถ้าไม่มีกรรมไม่มีเวรกับสิ่งเหล่านี้ก็ไม่เป็นหรอกท่านทั้งหลาย ถ้ามีกรรมมีเวรก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ ยารักษา ยากำลังใจก็คือยาสมาธิภาวนารู้เท่าทันในอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดของตนเองเราก็มีความสุขได้ เห็นอกเห็นใจมีเมตตาเยอะๆนั่นนะ มีอะไรอีกไหม
ก็เป็นคำถามสุดท้ายแล้วเจ้าค่ะ คำถามทุกๆคำถามที่ ได้กราบเรียนถามปู่ไป ก็ขอแจ้งให้ท่านผู้ชม ทราบว่าเป็นคำถามที่ ท่านผู้ชมญาติธรรมคอมเมนต์ฝากถามเข้ามา มะลิก็เป็นสื่อกลางสะพานบุญให้เท่านั้น ก็ขอให้ ท่านผู้ชมได้เข้าใจตามนี้นะคะ